คนนี้ครับคนมาเที่ยวงานนะครับเพียบเลยครับ แน่นมากครับทางครับเต็มหมดเลยครับ งานกาชาดครับปีสองห้าห้าห้า เยอะมากครับ โดนเบียดครับ คนเดินเดินสวน
อ่ะซีรีส์เกาหลีเก้าสิบเก้าบาทตรงนี้กันเลยนะซีรีส์เกาหลีเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ เก้าสิบเก้าบาทนะตรงปากสมศักดิ์ถามแกเลยนะแกรู้จักหนังซีรีส์เกาหลีทุกเรื่องนะแกรู้จักทุกเรื่องนะยกเว้นเรื่องของตัวเองนะแกไม่รู้นะ ถามแกได้ทุกเรื่องนะเรื่องหนังเรื่องเพลงนี่แก